ไอ้ควายอะไรเด้อ
สวัสดีครับวันนี้ผมอยู่ตำบลบ้านสวนอำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัยครับผม วันนี้เปลี่ยนครับเปลี่ยนสไตล์มาขึ้นกระบือสีดำๆกระบือขุนนะครับ คุณกี่เดือนพี่หนุ่ม
20
ฮะ
20
อะไร20แล้ว
20ตัว
กี่เดือน
2 เดือน
โอ้โห2 เดือนนะครับดู นี่เขานอนน้ำแบบนี้ครับ โอ้
สวัสดีขอบคุณนี้
ตายแล้วเราจะเลี้ยงอีกไหมเนี่ย
ยังครับ
อย่าเลยเดือดร้อนชาวบ้านว่ะ เหม็นเนี่ย
ไม่เหม็นครับ
นี่
ชาวบ้านไม่กล้าเหม็นแถวนี้
ไปครับ10 ตัวทีละ10 ตัวนะครับ ซื้อเข้าเท่าไหร่นะ59,000
64,000
เฮ้ยอะไร64,000แล้ว ทุนอะ กินตัวละอะไร
กินตัวละ1,000 กว่าบาท2,000
บ้าไหม
ทีละ2,000แหละ3,000
เฉลี่ยเท่าไหร่
ประมาณ3,000
ค่อยๆไปครับชุดนี้10 ตัวก่อน โอ้โห
ฟังอยู่นี่มันอะไรพี่ ไอ้แมวอะ
ไม่มาแม่น
ชีวิต
หมดท่าเลยวะ เออวะ
ยังไม่ขี้เลยยังไม่ขี้ดิ โอ้
อย่าให้มันขี้ดิ เอาดูนะครับควายขุนครับ
ไม่ขี้ทำไมล่ะ
วันนี้ควายขุนครับควายขุนไปนครพนมนะครับ กิโลละ110 บาทครับวันนี้เป็นประวัติศาสตร์ ราคากิโลกรัมละ110 บาทครับ
มาหนาว
เป็นประวัติการนะครับของจังหวัดสุโขทัยครับขายควายขุน ไปนครพนมวันนี้
เฮ้ย
เบา
เดี๋ยวมึงเดี๋ยว
เดี๋ยวเจอพี่หนุ่มเดี๋ยวเจอพี่หนุ่ม
เจอลูกค้าสลบ
<laughs>
เดี๋ยวไปสามสลบเลยนะกอ
นี่ชุดเล็กหรือชุดใหญ่ยังไงพี่
มันเท่ากันนะครับ
เท่ากัน นี่ครับ เฉลี่ยแล้วทุนเท่าไหร่พี่หนุ่ม
ประมาณ60,000
60,000
มันไม่เสร็จใช่ไหม
60,000 กว่าๆนะครับ นี่
โอ้โห
ช่วยกันไล่หน่อย
เสียสวัสดีครับเสีย เชิญครับเชิญครับทางนี้ครับเชิญทางนี้ครับเสีย
นี่ครับ
พี่โดม
ครับ
บ้านสวนมีร้านโทรศัพท์ไหมพี่
มึงมาจุงควายก่อนเถอะมา
เป็นไรมาก่อนดิ
โอ้ยเอาไปจุ๋มอะไรมากันเล่า
ฮะมาที่เบียร์กันรถดิ
โอ้ผมไม่ลงหรอก
ไปขึ้นไปไหนดิ
ผมช่วยตาชามัดดีกว่า
เฮ้ยเฮ้ย ไอ้ไม่กลัวบ้านขึ้นบน หน้าทำงานจะนักฐานไหมพวกมึงไง
<laughs> เอาแล้วครับความสนุกสนานกำลังจะเกิดขึ้นแล้ว
ว่า
แล้วมึงเอาหัวไปปั้มแล้ว มันขึ้นควายเลย
เอาหมามาเฮ้ยหมอมา หมอมาหมอมา
ตาชาเสียบเอาไหม ไม่เว้ย
มันสร้างทะเลควายมันเล่นอะไร
เฮ้ยกูจนมาแล้วลูกเพิ่นกู มีสระน้ำเล่นควายอะเพิ่นกันเพิ่นกัน
เอาเถอะ แต่ทีนี้เดี๋ยวเพิ่งเลี้ยงเลยซื้อขายก่อน
ครับลูกพี่แล้วแต่ลูกพี่จะบัญชาผมครับ ลูกพี่ชี้ซ้ายผมไปงั้นก็ไปนะ
เดี๋ยวไปหาเลี้ยงเลยงัวเนี่ยควายเนี่ย นี่นะครับ
ได้เหนื่อยกินอะไรไม่ได้เลยโกจุ่มน้ำแล้วเป็นงี้นะ
นอนน้ำของแท้ ไม่ต้องไปนอนไหนเลย ไปช่างไง ไม่ต้องเอาไป นอนที่ไหนเลยครับกินกับนอนอยู่ในนี้เลยครับ
คนเลี้ยงก็จะตายครับคนเลี้ยงเหนื่อยจัดเลยครับ ผมลุกผมไอ้ผมเอาหลับดิเร็วตา ไอ้คมไอ้คม
ชื่ออะไรนะ
อ๋อหยิบนี่วัน
โอ้
กดซื้อแป้งกับหมากไว้10 ห่อเลยไอ้10 ถุง
ใครเหรอ
ให้แกไปมองไม่ต้ม
<laughs> แป้งข้าวหมากมันกินเป็นไงแล้วพี่ โอ้โหตัวนี้ก็สวยคอล่ำดีว่ะ
หมดมึงอะ เชื่อ
รู้แล้วมาไกลๆเนี่ย ระวังนะหนูกระเด็นนะ
ไอ้มอนมอหาเจ้า ต่อยตัวนี้นะคือตัวไหน ตัวนี้พร้อมนะบอก
มาดูอีกนะครับมีอีกนะครับ มีสองคอกนะครับของพี่หนุ่ม เรามีสองคอกนี่ครับนี่ก็สวยดี ดูเถอะ ไม่น่าทำโอ้โหอย่างนี้เลย นี่ครับน้ำพร้อม <laughs> หนักแล้วพี่หนุ่มเรา แต่ขายได้ก็ดีนะครับ ในเขตชุมชนด้วยมันเหม็น
เอามา
จูงเข้าไปได้เนี่ย
แต่มันบอกมันยึดว่า
ระวังกันมั่ง
ยึดตัวตัวนี้
เฮ้ยใครแล้ว
ครับยึดข้างสองคนละ
โอเค
ไป
แหมกับคนทำให้มึงอยู่เนี่ย
ไป
จับไปทีเดียวเลย
นะ นะ
โอ้โห
เปิดเองนั่น
แล้ว
แล้วเรา
โอ้ยความสนุกสนานมาแล้วครับ ความสนุก
อ๋อไม่น่ากลัว ของเด็กเล็กก็ทำไม่ได้
พอออกดีป่ะ กินอาหารเจ๊เตี๋ยวใช่ไหม
กินอาหารเจ๊เตี๋ยวครับ
ระวังมั่งวิชาระวังมั่ง ไม่น่าไว้ใจว่าตามแดงๆว่ะ
ไอ้ตัวนี้ตันเราผูตั้ง
น้องนี่ควายชมพูอ่ะ
ควายสีชมพูเขาไม่สนใจ เขาหันไปเบิ้งควายสีดำก็ได้เด้อ
นี่ควายสีดำนะครับ
ไปลูกไปลูกพ่ออะไรนะลูก เลย
ดูพี่หนุ่มก็
ตัวนี้ขี่ได้โค
น้อยลบ
แล้วแต่ขี่แล้วไปคุยกันเองยืนเลยจอดนิ่งกิ๊บ
จริงป่ะเนี่ย
พอเรายังคุยปุ๊บเดิน
ฮะลองชี้ผมดูลูก
เดินขี่จะพูดไงเลย เดี๋ยวจะขี่ดู
หมดเลยบอกกันเรียงอะไรต่อเนี่ย
ยังเลี้ยงก่อน
เดี๋ยวผมจะดูเสีย
โอ้โหตัวนี้สวย
ขี่สบายไปไหนก็ได้จุงรู้เรื่อง แต่พูดนะเดี๋ยวขี่ได้ ไอ้แจ้ก็ดิ้งออกนี้ด้วยเนาะ
โอ้ยกระเด็นเลย
เดินขวาส่ง
เนี่ย โอ้ไปไหนล่ะทำอะไรไปไหนมันหลายละ
แย่เขาทุบ ลุงเลี้ยงของมันดีของเราไม่ดีของเราอะเลี้ยงแล้วลุงทำไมมันดีน้อย หมูเป็นคนเนี้ย อ๋อไม่ได้แย่เอาเพราะไฟหรอ ไฟมีมาอยู่
อ้วนสวยจริงว่ะ
แย่เขาได้
สวย
พอเดินก็ไม่ไหว นี่เนี่ย มันล่มเลยแหละเดี๋ยวนะ บ้านก็มาจนแล้วมีตาน้ำ ถ้าร้อนก็มาเล่นนี่ก็ได้ลุง
มาเล่นน้ำนี่ได้
น้ำมันหนูก็ได้ มันร้อนนะร้อนนะร้อนนะ
ถ้านอนเล่นน้ำไม่ได้นะ
จานตัวหมดบ้าง หมดเนาะ
มันอยู่นี่ได้หรอวะ
มันจะคนเนี่ย
โอ้นั่นคนเราเอง
โอ้ใจเย็นใจเย็น
ชายลงมา เดี๋ยวสองตัวมันจูไม่ได้มันจู
มันต้องจูงคู่กัน
เดี๋ยวตัวเดียวไม่ได้
หนุ่มกินสารอันไหนเนี่ย
ของโกครับ
อันถุง20 โลอะ
5ครับ
ของใครแน่
สองอย่าง
อะไรวะ นี่คูเล็กน้อยใช่ไหม
ทีนี้เขา25 โลโค
อ๋อ
ผสมไหมฮะ
โอ้ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ดินเป็นหน่องกันนะลุง
พี่ชานะพี่ชา
ดินมาดินอะไรแล้ว หนีจะตบปากแตกเลยมึงเนี่ยมึงดูถูกไปพี่แต่600 กว่า550เลี้ยงยังไงอะควายอะ
นม
เฮ้ย
ตัดแล้ว
ตัดอะไรตัดไอ้ขาดเลยจับแย่เหอะ
โอ้
มันไม่มีปมอะพี่
มันมีปมตัด มึงจะได้อะไรไม่ใช่เนี่ยพี่น้องหอมอะไร
ไป 600 กว่าได้กันน่ะ นี่10 ตัวใช่ไหม
นั่นตัว
นี่10 ตัวใช่ไหม
10 ตัว
โอเค10 ตัวครับ เดี๋ยว ไปชั่งทีเดียวเลย20 ตัว10 กับ 10เดี๋ยวรวมบินเลย ไปละ
ไอ้หมาอยู่นู่นไม่ใช่ไกไอ้เบียร์
ฮะ
ไอ้หมาอยู่นู่นไม่ใช่ไกกูไม่ไปไง
โดนแน่
เฮ้ยมึงมานี่เลยมึงมาก่อนนี่เร็ว เข้าไป เร็ว
รักกันนะ
หมายลูกหลานนี้ยังจะห่วงอีก กูตายตั้งกั้นใจหอมแล้วเนี่ย เร็ว ไปฟังครับ แม่คุยกันเลย
ไปครับชุดนี้ไปชั่ง10 ตัวนะครับเดี๋ยวจะมาขึ้นอีก10 ตัว ไป อีก10 ตัวครับ ชุดนี้สวยดีเหมือนกันนะพี่
โอ้ชุดนี้แย่แย่ก็ชุดเกี้ย
แย่กว่านะ
ครับ
แต่มันเอี่ยมกว่า
ชุดนี้ใหญ่อยู่ที่แย่เดียว
อีก10 ตัวนะครับชุดนี้
เอามาชุดนู้นแล้วมึงแก้กันเยอะ
ช้าไปจอดตลาดบ้านสวนมาพี่โล
ตัวนี้700 ฝา
ใช่ไง
ใช่ครับ
ลองแล้วไง
ลองแล้วครับ
ตัวนี้ตัวเดียว700 กว่าครับที่หนุ่มไปลองมาแล้วนี่
ตัวนี้ลองแล้วครับ
ตัวนี้ชั่งกิโลนะครับ โอ้เบาใจเย็นใจเย็น แกล้อเลยพี่หนุ่ม
น้องก้อง อ๋อ
อะไรกัน
น้องครับ
โอ้ วันนี้นะครับจะเรียกเสียหนุ่ม
เล็กน้อยจะเข้าตลาดโคแล้วครับ
เข้าไปทำไมครับ
เอารถวิ่งรับจ้างตลาดโคดีกว่าครับ
ไปไกลเถอะแล้ว
ไม่หน่อยขอมึงเยอะก็หน่อย
เออได้
เอายังเท้าไม่ดีแล้วโค
อย่างเดียวน่ะรถรับจ้างอ่ะ
ยังแค่ว่า
ยังไง
รับผิดชอบเงินแสนนี้ก็รับเงินล้านใช่ไหม
อะไรนะ นี่โอ้
นี่ โอ้ยมาได้โค
โห ลำบึกแก้วดิ
ยังไม่มา
อ๋อใจเย็นใจเย็นโอ้โหทางเดินแย่แล้ววะ
ส้มไหมที่ได้เลยนะ
ฮะ
ส้ม ห้ามเลยนะโคเขาซื้อมา
เอาดิแก้งอดิแก้ขวาดิ นอนน้ำของแท้ครับนี่นอนในน้ำเลย
กินแล้วนอนในน้ำ อย่าแกอย่าเจ็บบ้าง
เจ็บมันเจ็บมัน คุยกับควายรู้เรื่องเลยวะ
อย่า
เออเอา
ไปเก้าคน ไปว่ากูทำไงอ่ะ
นี่69อ่ะพี่
แล้วคนไม่ว่ากูนะ
กินอาหารก็ยากใช่ไหมพี่หนุ่ม
ข้าวโพดด้วยครับ
ข้าวโพดซับอ่ะ
ขุนเลยครับกินทุกอย่างครับ
ล้อมหลายอย่างใหญ่แล้ว
เราต้องการนะ ขุนด้วยโพ บนนู่น ได้ดิ
โอ้โห คุณยังเนาะควายไหนแม่ตะเลียง
แม่ก่อน
แม่ห้องสอนแม่ตะเลียงแหละโอ้ อันนี้ ยังอีก6 ตัว
เลยทำเธอได้ไปลง ใจเรา ว่า เวลาให้นานแล้วมัด ไอ้ตัวนี้ถอยอาหารจะ2-3 วัน
ทำไมนะ
ไม่รู้มัน
ตัวนี้ หยุดกินอาหารสัก 2-3 วัน ไม่ทราบสาเหตุ
แย่เขาไปเลยดู ติดตัวนี้เราดึงเยอะ ได้แค่มองจะเดินจากไป อยู่กับเรา
ยังเหลืออีก5ครับ
แย่อย่าวุ่นวายคุณลุก จะไปเที่ยวเวียดนามกันนะ
ฮัลโหล โอ้ ฮัลโหล ฮัลโหล
เป็นเด็กบ้านบ้านเป็นเด็กเลี้ยงควาย
เด็กเลี้ยงควาย ตัวนี้ก็สวย
อันนี้เพื่อนกันครับอันนี้เพื่อนกัน
มาบอกว่าไง โอ้ไม่รู้แล้ว
ทำเลย
ไม่สู้
ว่าจะสวยอะไรเขานะ
เอามีหนุ่มไม่สู้
คนกูต้องเลี้ยงวัวมา
ไอตัวอะไรแล้วเนี่ย
อีเผือกอะ
ชื่องัวชื่อสีเผือกอะ เอาอย่างอีกสีครับ
ถ้าตัวเราไม่สนใจ
ตัวนี้ใหญ่จริง
เด็กบ้านบ้าน ที่ไม่ใช่
งัวพี่น้อยได้คู่แล้ว
ดำเหมือนกัน แต่ไม่ได้ให้ตังค์ว่าก็ได้ ตังค์ว่ามา อ้วนนะของพี่อ้วนนะเขาหมดสวยกับเขาหมด
มั่วโม้อีกแล้ว
แย่กับเขาหมดไอ้หมี พี่นี่น้อยใจกับชีวิตจริงเลย
อ้วนกว่าเขาสวยกว่าเขา ไหนสามครับ
ตัวนี้ผอมสุดๆหมี มึงลากมามึงจำได้ไหม ผอมที่สุดที่เหลือที่สุด แล้วมึงดูสิตอนนี้ แย่ที่สุดตรงที่อะ ขวาแย่กับเขาหมดอะ
อือหือ
ตัวนี้แย่สุดๆเลยไม่ โคตรโคตรแย่อะ
สวยว่ะ
นี่ต้องรอส่ง
สองตัวนี้เอาไปด้วยกัน โอ้โหน้ำกระเด็น
735 โล
ตัวอะไร
คุณ นี่ มี735 โล เนี่ยควาย735ปักเข้าไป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 
ไม่เปลี่ยนเสร็จแล้ว มาครับสองตัวสุดท้ายสองตัวสุดท้าย
นี่ต้องคนละตัว ไม่เอาไม่ได้ครับผม เดี๋ยวเข้าไป
ดูสถานที่เลี้ยงวัวชนครับไม่น่าเลี้ยงเลย ใจมันรักอะเนาะ
โอ้ย ไปอยู่คนเดียวไม่ได้ เลี้ยงควายกลัวควายลูกรักงูไปที่ไหน ได้ ตัวนี้ ที่เขาของควาย มีเวลาไปหาพวก เดี๋ยวอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งยืน อยู่เฉยอยู่เฉย เอาเจ้ามาต่อตรงนี้ตัวนี้ เดี๋ยวเจ้านี้ นาเส้นด้วยเห็น เนี่ยข้างๆเนี่ย โอ้ทำก่อน ทำก่อน มีผ้าตาแดง
<laughs> เดี๋ยวยังวุ่นวายหน่อยอีก2ตัว มาแล้ว
เนี่ยเห็นไหม700 กว่ากู
ได้ป่ะคู่นี้ได้
นั่นเห็นไหมนั่นตัวนี้
ไป ไปนะครับเดี๋ยวเราไปที่กิโลกันเลยครับผมเดี๋ยวรวมบิน2บินเลยนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับขึ้นรถเสร็จแล้ว20ตัวครับ20ตัว20ตัวครับ
แต่67เนี่ยซื้อแล้วมึงจะหาซื้อแล้ว
นี่ครับน้ำหนักนะครับ16,000 เอ้ย 10,625 กิโลกรัมครับ 10,625 หาร 20นี่ครับเจ้าของกะ600ครับ531ครับไม่หนักครับ ชุดนี้ไม่หนักครับ คูณ110 บาทนะครับ ได้ 58,437 บาทครับ ชุดนี้ขาดทุนครับโอ้ราคาช่วยตั้งเยอะแยะแล้วเนาะ ควายชุดนี้ครับราคาช่วย110 บาทขาดทุนครับพี่น้อง ดูนะครับ20ตัวเสียดายครับ นี่ราคาดีด้วย ราคาดีด้วยครับ เอาเป็นกำลังใจให้คนขุนคนเลี้ยงทุกท่านนะครับ นี่ ขนาดขุนได้เต็มเดือนแล้วถึงกำหนดขายได้ขายเลยนะไม่ค้างไม่ลากเดือนนะครับ โอเคฝากติดตามไว้ด้วยครับวันนี้เปลี่ยนแนวครับเป็นควายชั่งครับชั่งกิโล วันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
โตมาด้วยข้างแดง มา ที่ว่าหนักหลักหนักแดงอ่ะของ ลองฟังดูลองของแดงนั้นนะ แต่ไอ้พวกใจอ่ะมัน โอ้ยควายกูนะอยู่ในคอกกันแหละเพิ่งลงบ้านที่2-3 วันเองสองขอบ มึงก็เลี้ยงดีเกิน